ต้องอายุกี่วันมันถึงจะ อายุกี่วันมันถึงตัวใหญ่แค่เนี้ย
เบิ่งผีบ้ามักเล่นอีกระปิงบัดนี้ คนบ้าอิหยังมักเล่นปิงเว้ยเอานี้
ดู
<laughs> เตะการคอซะบ่ <laughs> ควงเลยเนี่ยไปเอาเกลือเป้านู่นยุบพูนระบาดนี่
ไหน
โอ้ยคนแห่งย่านอยู่
ไหนรองเท้า
หวงคัก ตกลงไปนู่นแล้ว เฮ้ย แต่เตะการข้อคักบาดนี่ <laughs> เกือบแม่งถึงสั้นเคียงสวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะพาไปตึกสะดุ้งนะครับ ตามมาเลยครับผม อันนี้เป็น ที่นาของ คุณแม่นะฮะคุณแม่คนที่สอง ตามมาเลยครับ ผมจะพาไปตึกสะดุ้ง ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ เบิ่ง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  ไอ้สิ
โอ๊ยอะไร
คอยดูนะครับว่าจะได้ ตัวใหญ่ไหมนะครับ เอา ขานี่ผมก็ยืนยังฉีกอะ
กลัว
ดอกแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นดู
โอ้ หุย มีได้แล้วหนึ่ง
ไม่ได้อีกกระปูน้ำ
หนึ่งตัว
ว้าว
อุ้ย
พระเจ้าจะพูด
ได้แล้ว
มามามา
ว้าว
มามามา มันมัน เห็นไหม
ปลามีแต่ตัวบิ๊กมากเลย
มันมันครับ ปลาน้อยกับปลาคือกัน
เออเมืองหนาคนดีใจ โอ๊ย
เป็นมักค่าได้ เราก็ได้ปลากระดี เห็นไหมครับ อันนี้คือปลากระดี
แล้วอันนี้ล่ะปลาอะไร
ปลากะลี
นี่นี่
ใส่
<laughs> นี่
ปลาพง
<laughs>
ปลากะลีกับปลาเข็งแก๊บ คนไทยอาจจะไม่รู้จักปลาเข็งแก๊บนะครับ ปลาเข็งปลาเข็งแก๊บก็คือปลาเข็งตัวเล็กๆนี่ครับ อันนี้เรียกว่าปลาเข็งแก๊บ
เอ้า
<laughs> แล้วเอายากดิ มีเบิดป่า
ไปแล้ว อืม
มาดูบาทที่สามกันนะครับ มาแล้ว ขึ้นนักเลยหรอ โอ้ พลาดพลาดพลาด
สองร้อยตัว <laughs> ทำไมไม่โชว์หน่อยรอบนี้
มันพลาดมันพลาด
<laughs> ไปทางอื่นดิ
ไปไล่ป่ามาได้ทางผุนปะ เมื่อเมื่อสิไล่ป่ามาจากป่าบัว เปลี่ยนที่ดีกว่า เอาไหมกระปู
เอ้า โหได้ปูด้วย เออ
บาทเมื่อกี้นี่พลาดนะครับ ได้อีกระปูสองตัว รอดูบาทนี้บาทนี้ แต่เท่านี้ก็พอปิ้งแล้วนี่ ปิ้งคนเดียวก็อิ่ม ไง ยกสะดุ้งนี่ก็เมื่อยเด้
ห้าและจำไม่ได้อ่ะ ย่า ทำเสียงทรงพลังหน่อยดิ โอ้ เยอะมากเลย
นั่นไง <laughs> ได้ตัวหนึ่งเก็บใส่หน่อยนะ
มันตายตัวเนี้ย
ไอ้นี่ตาย
โอ้โห ต้องอายุกี่วันมันถึงจะ อายุกี่วันมันถึงตัวใหญ่แค่เนี้ย
เบิ่งผีบ้ามักเล่นอีกระปิงบัดนี้ คนบ้าอิหยังมักเล่นปิงเว้ยเอานี้ <laughs> เตะกันคอซะบ่ <laughs> ควงเลยเนี่ยไปเอาเกิบมานู่นอยู่พูนละบาดนี่ โอ้ยคนแห่งย่านอยู่ หวงคัก ตกลงไปนู่นแล้ว เฮ้ย แต่เตะกันข้อคักบาดนี้ <laughs> เกือบแม่งถึงสั้นแข็งเนาะ คนแห่งย่านนี่ยังเอามาใส่กันควงคัก
เขาไม่รู้ เขาไม่รู้
อยู่ไสแหละ
เขาไม่รู้ว่าเบิร์นกลัว ก็คนไม่บอกนะว่าคนกลัวน่ะ
อยู่ไสแหละเกือบกวาดดิ ควงคัก
เขาไม่รู้
ตกใจเบิด น่ากลัวมึงเอ้ย โอ้ย เบิ่งเลยลุยน้ำหาเกือบเลยบ้านนี้ แข่งแหงเร็วอยู่ โยนมาตีเลยจักปิวไปไสระบาดดีเกือบกู โอ้ยเกือบเฮียแล้ว ว้าวเจอปูใหญ่ครับ วู้ วู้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  มันคือปูยักษ์ โอ้เจอเกือบด้วย มันคือปูยักษ์阿拉斯ก้า อย่า ปล่อยมันไป อย่าเอามาเล่น อย่าเล่น ห่วยคนแห่งย่านอยู่
เขาไม่รู้ว่าเพิ่นกวน
นี่คือปู
ทำไมเพิ่นไม่บอก
มามามาเขาจะยกแล้ว
มีหลักฐานจะลำหายกู เอียออกเสียงหน่อยสิออกแรงหน่อยสิ เออ
หาคุณ ฟ้าไม่ต้องบึกบนไม่ได้ยักจบ
รีวิวรีวิวดังนี่นะ แบบยายอยู่เฉยๆ
ฟ้าไปต้องบึกดน ก็กระเดิดตัวเดียว
ไหนปิงไปไหนอ่ะ
มันตกน้ำแล้ว
จริงเหรอ
ตั้งบ่ฮากมันบ่ได้ดอก
มึงกูสิลบคำ กูสิลบคำสบประมาทของมึง
แต่ก็ทิ้งไปไกลๆสิ ยกให้มันเหมือนมีพลังหน่อยโอ๊ย
ตายมึงนี่ ได้พอดปะคอ บาทนี่
สะดุ้งเขาเจ้า sensitive จั่งซี้
ปะคอบ่คือหัว
อ้าว อิหยัง
หัวโตกว่ารีบบาดนี่ งูตั้งแต่มือใดก็บ่ฮู้ เอาออกบ่ได้
โชว์หน่อยตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ปลาคอครับ
<laughs>
แต่ว่าเราจะปล่อยนะครับ
อ้าว
Okay.
เพราะว่ามัน มันผอม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง ยับไปยับไปสิโซ่ความแม่นนี่ เห็นปะ
เห็น หมา หมาจะรับ
โอ้
หมาจะรับอ่ะ
เหนือข้างหลัง มันไผเห็ดเลย พยายามแล้วมันถึงบ่ออก อันนี้คือผลงานนะครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับผม อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเอาไปทำอะไรกินนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ